สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ โรงงานแห่งหนึ่งนะครับ ผลิตลูกอมรสลิ้นจี่นะครับ และรสสละนะครับ โดยอัตราส่วนในการผลิตลูกอมรสลิ้นจี่และรสสละนะครับ ในแต่ละวันนะครับเป็น สามต่อห้า นะครับถ้าวันนี้นะครับโรงงานผลิตลูกอมรสสละได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เม็ดนะครับ วันนี้นะครับจะผลิตลูกอมรสลิ้นจี่ได้กี่เม็ดครับ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องอะไรครับ อ่า น้องก็จะเห็นตัวนี้นะครับ มันเป็นเรื่องอะไรครับ อ่า มันเป็นเรื่องอัตราส่วนนั่นเองนะครับ อ่า ถ้าน้องๆนะครับ อ่าทำเรื่องอัตราส่วนได้นะครับ น้องๆก็ทำข้อนี้ได้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับเขาบอกโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ ผลิตลูกอมรสลิ้นจี่นะครับ นะครับ ลิ้นจี่นะครับ ต่อรสอะไรครับ รสลิ้นจี่ต่อรสสละนั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วยังไงต่อครับ เขาบอกโดยอัตราส่วนในการผลิตลูกอมนะครับรสลิ้นจี่กับรสสละนะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ อัตราส่วนของมันคือรสลิ้นจี่ต่อรสสละคือสามต่อเท่าไหร่ครับ สามต่อห้านั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่าถ้าโรงงานผลิตลูกอมรสสละได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เม็ดนะครับ อ่าน้องๆก็มาเขียนอัตราส่วนตรงนี้ต่อเลยนะครับ เขาบอกลูกอมรสอะไรครับรสสละนะครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เม็ดนั่นเองนะครับ นะครับ วันนี้นะครับจะผลิตลูกอมรสลิ้นจี่ได้กี่เม็ดนั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ใช้ก็เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ครับทำยังไง อ่าเราก็หาอัตราส่วนสิครับว่าถ้าผลิตลิ้นจี่สามต่อห้านะครับ เวลาอัตราส่วนมันเพิ่มนะครับ อัตราส่วนมันจะเพิ่มใน เวลามันเพิ่มมันจะเพิ่มในอัตราส่วนที่ทำไมกันครับ อัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ จากอัตราส่วนของมันนะครับ เดิมทีนะครับคือห้าใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ มันเพิ่มขึ้นกี่เท่าครับ อ่า มันเพิ่มขึ้นกี่เท่าเอ่ย มันเพิ่มขึ้นกี่เท่าก็จะหาได้ยังไงครับ ก็เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ ไปหารอะไรฮะ ไปหารห้านั่นเองนะครับ เพิ่มขึ้นกี่เท่าครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า นะครับ ห้า สาม ศูนย์ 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 นะครับ แสดงว่ามันเพิ่มขึ้น สามพัน เท่าใช่ไหมครับ มันเพิ่มขึ้น สามพัน เท่านะครับ ก็คือมันคูณด้วยเท่าไหร่ครับ มันคูณด้วย สามพัน นะครับ ใช่ไหมครับ เพราะ สามพัน เอาไปคูณกับ ห้า ได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วในเมื่ออัตราส่วนมันเพิ่มขึ้นเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ลิ้นจี่มันก็ควรจะเพิ่มขึ้นด้วยกี่เท่าครับ คูณด้วย สามพัน เท่าเหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่า เพิ่มขึ้นด้วย สามพัน เท่านะครับ เสร็จแล้วก็เอา สามพัน ไปคูณกับอะไรนั่นเองครับ สามพัน ไปคูณกับ สาม ได้เท่าไหร่ครับ สามพัน คูณ สาม ได้ เก้าพัน นะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าอัตราส่วนใหม่ของมันคือ เก้าพัน ต่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบได้ยังครับ ตอบได้แล้วนะครับ ลูกอม วันนี้นะครับจะผลิตลูกอมรสลิ้นจี่ได้กี่เม็ดครับ ผลิต ลูกอมนะครับ รสนะครับ ลิ้นจี่นะครับ ได้กี่เม็ดครับ ก็อันนี้นั่นเองนะครับ เก้าพัน เม็ดครับ เป็นคำตอบครับ อ่า นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ